สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวันเก่าๆก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาแม่น้องนาดา กับนางจ่อยในโค้งสุดท้ายนะครับ นางจ่อยในโค้งสุดท้ายนี่เพิ่นไปเห็นอยู่ ตักปู่ขาวนะครับ กับน้องแทนจับลูกปิงปอง ในงวดวันที่1ตุลาคม67นะครับ เพิ่นสิเห็นอยู่ตักตัวใดนั่นก็หรือน้องแทนที่จับได้ตัวใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่กับนนทิยาแบ่งปันมาให้ ผมไม่ได้ไปนำผมมาจัดตั้งเป็นคลิปเพื่อไว้ใจ FC และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพิ่นเสียมาได้จังไดเห็นตัวจังไดก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับตามผมมานะครับ
ช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของน้าจอยน้าจอยโค้งสุดท้ายนะคะ ให้มาแล้วนะคะ มีตะเลขสองตัวล้วนๆนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ เปิดห้องเพิ่งกัน
เปิดแล้วเปิดเป็นงวด
มื้อนี้มาหาน้าจอยอยู่หน้า คลิปแรกที่เข้ามาสัมผัส น้าจอยฝันว่าจังได๋กัน
อันฝันว่าอันมีทองใหญ่
เออมีทองเนาะที่เฮาตี4004แต่ว่าเลขน้องแท่นรู้สึกว่าถ้าจำบ่ผิดมัน72 27ก็
72
FC เพิ่นโชคดีเพิ่นไปซื้อประเทศลาว เพิ่นโชคดีเพิ่นเลยฝากเงินมาให้น้องแท่น
เฮ้ยลูกเคยเว้ยฟันลูกเคยเว้ยหายไปใจว่า
น้องแท่นนะจอยนี่นะคะ คุณเตือนใจฝากมาให้น้องแทนค่าขนมเพิ่นโชคดีกันล่า200
ทับก่อน
ทับแล้วขับรอแล้วเร็ว
บาท ยิ้มเลยว่าเอ้ยให้ FC โชคดีน้ำอีกเด้อ
อย่ายิ้ม
เด็กหน่อยนะคะเพิ่นบ่มีเรียดหน้าอีหยัง เพิ่นบอกไปนะจอย อันมื้อนี้ข่อยมาตามโค้งสุดท้ายเด้อเนี่ย
เมื่อวานไปหาปูเอาของไปไหว้
จ้า
ได้มาตัวเดียว
ตัวใด
ได้มา หางเดียวเลย ได้39เดียวเลย
ก็เด็กคือดองแต่เด็
อืม
ก็เล็กดองแต่นอนแต่
39
กัน36เด้อ
แม่น
กัน36เนาะ
ออกตัวนี้มาเลยดองเอ้ยกอดคอกระเต้นยองๆแถว เห็นตัวเดียวดองเลยเนี่ย
อันนี้น้องแท่นนั่นน้องแท่น จับปิงปองสื่อสารกับผู้ขาวกันปะ
บ่แม่นจ้ะอันนี้อันไปไหว้แล้วเห็นอยู่อันหน้าตักเพิ่น
อ๋อ
อันไอ้แท่นอ่ะไปจับได้อ่ะ ได้95
บ่เอ้า
โอ้ยตรงกับลูกก็ตรงกับผู้สาวแต่เก่าหา
ไม่
น้องแท่นน้องแท่นเด็ก
ผู้สาวกับจับลอตเตอรี่เก่าหา
น้องแท่นน้องแท่นได้95น้าจอยเห็นอยู่ตักปูบ่
แม่นจ้ะ
อันนี้น้าจอยเนาะ น้าจอย เห็นบ่ได้ฝันเด้เนาะ
แม่นจ้ะ
อยู่ภูเขาเนาะ
เอ้า
ตีมันหลดมันบรรลุหรอก
เคยไปตีงัวอะไรบ้างลูกเคยไป งัวดีดใช่ไหมลูกเคยเอ้ย ลูกเคยมาหาเท่าดู หาไม่เท่าดูลูกเคย
อันเราพ่อบ้านเจ้าเดนะจอย
พอบ้านแล้วว่าอันเห็นฝันเห็นตะมูเก่าคิดว่าสิออกโตเก่าว่าซั่น
โตเก้าที่มู่เก้าบอกตัวใด FC ใหม่ FC เก่าบ่ได้ยินนำ
แต่ แล้วว่าอาจสิซื้อ92คือเก่าล่ะแล้วว่า
เพิ่นให้ตามตัวเก้าฝันเห็น
แม่น
เพิ่นมาหยังคือฝันเห็นแต่เพิ่น
แล้วว่าฝันเห็นแต่หมู่เก่าหมู่เก่าแล้วเลยว่า หมู่เก่าหลายสิซื้อแม่น92นี่
ซื้อแมวเก่าซองเลย
ตามตัวเก่า
เราฝันเห็นแต่หมู่เก่าเลยว่าสิซื้อ92
เพอบางวันว่าหันเพิ่นให้92มันบ่ออกมันออก 62วันนี้ก็ยังฝันเห็นคือเก่าหมู่เก่าคือเก่า
แม่นค่ะ แม่น
แล้วเจ้าฝันนี่ยังอีกบ่เจ้าฝันว่าสร้างมาเฮียนนั่นเฮียนนี่บ่
บ่ค่ะ
บ่มีอีหยังมาขอกินน้ำเจ้าติ
บ่มีหยัง
เลขอยู่ในนี้เลขน้าจอยฝันเห็นน้าจอยบ่ได้ฝันเด้อเพิ่นไปไหว้ปู่ขาวเมื่อวันพระเพิ่นเห็นอยู่ตักปู่3936เลขน้องแท่นจับปิงปองมันบ่
จ้ะ
ให้แค่2ตัวบ่
แม่น
95เลขพ่อบ้านเจ้าให้ตามตัว
แม่น
992เจ้ามักตัวใดหลายกว่าหมู่แน่นี่
มัก93หลาย
39ซั่นดอก
แม่น39
เจ้าเห็นตัวแดงหรือตัวดำ ตัวใหญ่ๆเลยบ่
อัน เห็นเป็นตัวขาวๆบักใหญ่เลยอยู่ฐานอยู่เพิ่นน่ะ
หน้าตักมันเลยเนาะ
คือคนเขียนไว้นี่บ่น่ะ
แม่เป็นคนเขียนไว้ก็เลยว้าว
น้าจอยเพิ่นว่าเพิ่นมักตัวนี้
พอดีเลยไปย่ำมื้อแลงย่างดีว้าวพูดแล้วเนาะมาออกมาเลย
อันเจ้าไปเอาเลขตอนแรกนี่มันสิแม่นบ่แม่นบ่
แม่นแม่น
น้าจอยมักชอบ เอาเลขมาแล้วเจ้าก็บ่ฝันหยังอีก
แม่นบ่ปัน
มิดซีรี
แต่ว่าตาสะเม็นข้างซ้ายคืออันคือ26นี่แหละ
เอาว่าแม่นเจ้าสิได้เงิน FC อีกติบัดนี้นะจอย
ไอ้เรื่องแนวมันเนาะแนวมันแต่เคยได้
โอ้
ดอง
ยดองกับดองหัวใส่กันละพี่น้อง
ดอง
อ้าวสรุปบัดนี้ เอ๊ะมันคือขาวเห็นเลขบ่นี่ FC เห็นเลขบ่นี่ อธิบายทีละขั้นตอนหน้าจอยโค้งสุดท้ายงวดวันที่1ตุลาคม2567เพิ่นว่าเพิ่นไปไหว้ปู่ขาววันพระที่ผ่านมาเพิ่นเห็นเลขอยู่ตักองค์ปู่ขาว39เฮากับกันให้36น้องแท่นจับปิงปองได้95ส่วนพ่อบ้านเพิ่นนะคะพ่อบ้านเพิ่นบอกว่าฝันเห็นตะมูคือเก่าคนที่ตายแล้วเพิ่นก็ได้บอกให้ตามเลขตัวเก่าคือ92งวดที่ผ่านมานี่ก็92ออก62งวดนี้ตามตัวเก่า อัน36นี่กันให้เด้อพี่น้องเพิ่นบ่ได้บอก36ที่กันให้ย่านว่าเอามาแตะใส่
เก้า 93กัน36
เพราะว่าเพิ่นให้ อีหยังก็ว่าหันให้9 92เฮากัน62นะมันได้ไปออก62กัน
เออพี่น้องเอ้ยเอกดองไปได้นี่
อาจารย์แท่นนอนแล้ว
จอยโค้งสุดท้าย
แต่กินขนม FC ฝากเงินมาให้ทุกงวดได้ว่าโอ้ยอาจารย์แท่นแม่เนาะ
เลขน้องแทน 95กับเลขของบ้านเพิ่น92 เด้อพี่น้อง
ออกลาวเสยได้สิบ่ออกไทยอีกบ่7227เนาะ
แม่นค่ะ ครับ
FC ก็
เด้อจ้ะเด้อ
เพิ่นก็โทรมาบางครั้งช่วงเฮาถ่ายทำนี่เฮาบ่ได้รับโทรศัพท์เด้อค่ะอย่าว่านนทิยาโทรศัพท์ก็บ่ค่อยรับเพราะว่าบางครั้งการถ่ายทำคลิปจะรับโทรศัพท์ก็บ่ได้นะคะ
วัน FC ก็เอาเสื้อผ้ามาให้ข่อยฮอดเฮือนพุ่นน่ะ
บอก
บ่พอข่อยจำ
ฝากไปประเทศลาว
แม่นจ้ะเพิ่นคนลาวเลยอันบ้านแถวคุณโดนแถวยังไปผู้ใดบ้านกับเจ้าน่ะ
อืม อืม
เพิ่นเลยมากับอาสามีเพิ่น
อืม
แต่เพิ่นโทรหาข่อยก็บ่รับ วันนี้มาฮอดบ้านแล้วเห็นนั่นที่เห็นอันเห็นสามถุงไหมสามกระสอบไปจ้ะ
อืม
แม่ป้าเลยว่าโอ้ยอันเพิ่นคนลาวคือกันเพิ่นเลยผัวไทย
อืม
เพิ่นได้เห็นคลิปเพิ่นเลยเอาเสื้อผ้าเก่ามาให้
อืม
คนลาวคือกัน
แต่บ่ได้พอกับเพิ่นซ้ำไปจ้ะ
มันก็มีหลายบ้านเนาะ
ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เอาเสื้อผ้ามาให้ก็ได้
เว้าผ่านคลิปเลยแมันบ่ เว้าผ่านคลิปเลย
จะพอผ่านคลิปนี้เลยจ้ะเด้อ
เขาว่าสิเว้าอีหยังเนาะผ่านคลิปเนาะ น้องแท่น หันมาเบิ่งแหน่ให้ FC โชคดีนำเด้อน้องแท่นครับอาจารย์ต้องเอิ้นอาจารย์แท่นตะเนาะอาจารย์แท่น
ครับก่อน
ครับให้ FC โชคดีนำเด้อเอาเพิ่นนึกว่าเฮาสิเอาเงินแจกอีก
ลูกเคยเบิ่งดูลูกเคยนี่เนาะ
<laughs> คนในทั้งรับเงินเหรอเด้อพี่น้อง
ซ้อมไว้ติลูกเคยซ้อมไว้ติ
ไอ้สองตัวก็รวยได้มันบ่อาจารย์แท่น ต้องเว้าจังซี่เว้ายามใดเข้าตลอด
เบิ่งดูนี่เบิ่งดูนี่ลูกเคยแซนตัวได้สิออกนี่บอกไปเท่าดูนี่ ไหนอันไหนดูมาจี้ดูจี้มันเบิ่งดูนี่นะ
มาจิ้มดู มาจิ้มดู
จี้มันเบิ่งตัวได้สิออกเบิ่งดูอ่ะ
เอามา
ได้สิออกเอาจี้เดี๋ยวเร็วเร็ว
ตัวได้สิออก
เร็วลูกเคยเร็วหาน้องแพงได้ลูกเอ้ย เร็วหาเงินซอยกันเร็วเร็ว อ่ะ
สิให้แม่เฒ่าแน่นี่แม่เฒ่าแป้งนี่
ไปมีเท่าเร็วเร็วลูกเร็ว
อาจารย์แท่นสิดูลูกสิออกตัวใด
เฮ้ยบ ริลดค่าดองเลยบัดนี้เด้อสิเพิ่มเด้อลูกเคยเลย
เลขอยู่ในหันมี 39 36 95กับ 92
ไอ้จี้ดู จี้ไปเท่าดูลูก
ว่ามันบ่ฉี่ดอก
โอ้ยลูกเคยกับซอยแม่เท่าทำมาหากินจังดีแล้วแล้วค่าดองบ่ลดเด้อจ้ะมีแต่สิเพิ่มไม่นานเด้อจ้ะ
อ้าวจะอธิบายอีกรอบเด้อ แนวทางโค้งสุดท้ายของน้าจอย น้องแท่นกับน้าจอยกับพ่อบ้านเพิ่น น้าจอยโค้งสุดท้ายเพิ่นไปไหว้ปู่ขาวนะคะเพิ่นเห็นเลข39อยู่ตักปู่ขาวเฮาก็เขียนกันให้คือ36น้องแท่นจับปิงปองให้95หางเดียวนะคะเลขพ่อบ้านเพิ่นบอกว่าฝันเห็นแต่เพื่อนเก่าที่ตายไปแล้วเลยให้ตามเลขตัวเก่าคือ92งวดที่ผ่านมาเพื่อนเพิ่นมาให้92ออก62นะคะแต่ว่า92ยังบ่ทันออก ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะก็บ่รู้ว่าจะไปไทยหรือไป เพื่อนบ้านเนาะ
โอ้ยก็มาไทยนี่แหละอ่ะ
น้องแท่นบางครั้งก็ไปไทยเลยไปเพื่อนบ้านแล้วก็กลับมาออกไทยเนาะน่ะจอยเนาะ
แม่นค่ะ
หลายงวดที่ได้เลขน้องแท่นไปออกลาวแล้วก็มาออก ไทยเพิ่นให้27เด้อพี่น้องต้องมาตามคลิปแรกเนาะ
แม่ค่ะ
คลิปแรกน้องแท่นให้27 FC ตามรัฐบาลไทยน้ำเด้อค่ะ
แต่ว่าเลขนึงนี่มีพวกเลขมีฮอดลูกเลขลูกสาวอันเรียกเลขลูกอันลูกไผ่เจ้า
ครับก็หวังมา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน คงเห็นยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาในสารุปเลขของ น้องแท่นนะครับถ้าเราผมไม่ไทยคลิปนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นางจอยโค้งสุดท้าย เห็นอยู่ ตักปูขาว น้องแท่นจับปิงปองงวดวันที่1 ตุลาคม67นะครับ นางจอยเห็นอยู่ ตักปูขาวนะครับ39นะครับ ครับให้เป็น36นะเป็นตัวกันนะครับ สำน้องแท่นจับปิงปองได้95นะครับ พ่อบ้านเมื่อกับว่าติดตามเลขตัวเก่า92นะครับ ไปครับบนล่างนะครับเป็นแนวทางเสือกินแบงของรัฐบาลก็หวังไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมไทยคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้ พบกันคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ